ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจชีวิตเสกได้ by ปิ๋วธิราค่ะ คุณเคยได้ยินคำพูดหนึ่งไหมคะว่า สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน วิธีการในการที่เราจะเช็คชีวิตอนาคตของเราค่ะ ด้วยวิธีการง่ายๆก็คือว่า เราจะเป็นเหมือนคน5คน ที่เราคลุกคลีด้วยหรือเราอยู่ด้วย จะมีชีวิต มีความคิด มีคำพูด มีไลฟ์สไตล์เหมือนกับคน5คนที่เราแวดล้อมด้วย คุณรู้ไหมมีบทหนึ่งในหนังสือ The Law of Success ปรัชญาแห่งความสำเร็จของท่านนโปเลียนฮิลค่ะ ท่านนโปเลียนฮิลนำมาเป็นบทแรก ในศาสตร์แห่งความสำเร็จ บทแห่งกฎแห่งจิตวิทยาหรืออภิจิต หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า Mastermind ค่ะ อภิจิตหมายถึงการที่จิตใจหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากการร่วมมือกันระหว่างคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มีคนตั้งแต่2คน ที่มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน แล้วร่วมมือกันเพื่อให้บรรลุ สิ่งที่ต้องการและสิ่งที่ปรารถนา จะสามารถทำให้เกิดพลังงานมหาศาลเกิดขึ้น และทำให้กลุ่มคนกลุ่มนั้นสามารถสำเร็จลุล่วงได้ ซึ่งจิตใจของเราทุกๆคนค่ะ มีคุณสมบัติที่เหมือนกันเลยก็คือสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ เสมือนกับว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อน เสมือนกับว่าเป็นรักแรกพบ คุณเคยเป็นไหมคะ ที่เวลาคุณเจอคนคนหนึ่ง ซึ่งคุณไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่คุณรู้สึกเหมือนคุณสนิทสนม คุณรู้สึกคุ้นเคยเคยชินกับเขามาก เหมือนกับคุณเคยเจอเขามาตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือทางกลับกันค่ะ คุณเจอคนคนหนึ่งแล้วคุณก็รู้สึกเลยว่า คุณเห็นเขาครั้งแรก คุณไม่ชอบใจไม่ถูกที่หน้าเขาเลย นั่นแหละค่ะ เรียกว่าปฏิกิริยาทางจิตใจของสารเคมีที่มันมีการไหล ซึ่งท่านนโปเลียนฮิลใช้ว่าสารเคมีทางจิตใจ ซึ่งเป็นพลังงาน พลังงานนั่นแหละค่ะ เมื่อนำมารวมตัวกัน ไม่ว่าจะในทางที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่ถ้ารวมตัวกันตั้งแต่2คนขึ้นไป แล้วสมัครสมานสามัคคีกันอย่างกลมเกลียว จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ร่วมมือกัน ท่านนโปเลียนฮิลใช้คำว่ารังสีจิตใจ รังสีจิตใจก็คือคลื่นความถี่เป็นปฏิกิริยาทางความรู้สึก เป็นพลังงานเป็นคลื่นสั่นสะเทือน ซึ่งรังสีจิตใจนั้นจะสร้างคลื่นสั่นสะเทือน เป็นคลื่นที่พอใจหรือไม่พอใจก็ได้ รังสีจิตใจเป็นหน่วยย่อยของอิเล็กตรอน ของคนแต่ละคน มันคือคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนออกไป ซึ่งเราจะรับรู้ได้เป็นอารมณ์ความรู้สึก เป็นพลังงานเป็นสารเคมีทางจิตใจ มีผู้นำที่ประสบความสำเร็จระดับโลก3คน ใช้อภิจิตหมู่ได้อย่างยอดเยี่ยม และทำให้บุคคลทั้ง3ท่านนั้นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์แห่งความสำเร็จ ได้อย่างง่ายดายจากการใช้อภิจิตหมู่ หรือการใช้พลังงานที่เหมือนกันดึงดูดเข้าหากันเพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย นั่นก็คือเฮนรี่ฟอร์ด เอดิสัน และไฟสโตน ไฟสโตนคือเจ้าของ อุตสาหกรรมยางรถยนต์ไฟสโตน เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมากๆ และปีละ1ครั้ง ทั้ง3บุคคลนี้จะเดินเข้าป่า เพื่อทำสมาธิ แล้วใช้อภิจิตหมู่ในการสร้างปฏิกิริยารังสีใจให้เกิดขึ้น และสามารถทำให้ท่านทั้ง3คน แม้ว่าไม่ได้รับการศึกษา แม้ไม่มีทุน แม้ไม่ได้เป็นคนฉลาดเฉลียว แม้ไม่ได้เกิดมาในฐานะที่ร่ำรวย แต่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์คือสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ระดับโลกให้เกิดขึ้นได้จากการใช้อภิจิตหมู่ และใช้รังสีจิตใจรวมตัวกันกับคนตั้งแต่2คนขึ้นไป โดยสร้างอย่างความสามัคคีกลมเกลียวและเหนียวแน่น จนสามารถทำให้บรรลุความสำเร็จในชีวิตได้ ท่านนโปเลียนฮิลเน้นย้ำมากเลยคือการทำอภิจิตหมู่ ที่จะเกิดสร้างผลลัพธ์อันมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ และทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างรวดเร็ว คือการที่ต้องมีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ อภิจิตหมู่ถ้าเปรียบเสมือน ก็เหมือนแบตเตอรี่ มีอยู่วันหนึ่งที่ครูปิ๋วขับรถยนต์ไปแล้วเครื่องดับ ให้ช่างมาเช็คปรากฏว่าแบตเตอรี่หมด ถึงเวลาในการเปลี่ยน แล้วช่างก็เอาแบตเตอรี่สำหรับการชาร์จไฟกับแบตเตอรี่ของรถครูปิ๋วค่ะ แล้วชาร์จไฟ ทำให้แบตเตอรี่ของรถครูปิ๋ว มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสามารถขับเคลื่อน จนถึงจุดหมายปลายทางได้ นี่คือตัวอย่างของคำว่าอภิจิต กลุ่มคนสองคนขึ้นไปมารวมกัน เหมือนกับแบตเตอรี่รถยนต์ของครูปิ๋ว1กับแบตเตอรี่ของช่างซ่อม1แบตเตอรี่ของช่างซ่อมมีแบตเตอรี่เต็ม แต่ของครูปิ๋วไม่มีแบตเตอรี่ แล้วใช้กระแสไฟฟ้าในการชาร์จ สุดท้ายจากที่ไม่มีแบตเตอรี่สามารถมีพลังกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ และสามารถขับรถไปได้ นี่คือภาพที่เห็นให้ชัดถึงคำว่าการใช้อภิจิตหมู่ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณปรารถนาความสำเร็จ ทำไมถึงคำว่า คุณจะมีชีวิต มีความคิดมีคำพูดมีพฤติกรรมเหมือนกับคน5คนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วย เพราะนั่นคือการใช้อภิจิต นั่นคือการที่คุณใช้ปฏิกิริยารังสีใจ ไปซึมซับวิธีคิดไปซึมซับวิธีการซึมซับพฤติกรรมของเขา เพื่อมาสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณเป็นแบบไหนคุณจึงดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิต หากคุณมีคำถามว่า ครอบครัวหรือคนที่คุณแวดล้อมอยู่ด้วย คุณใช้ชีวิตประจำวันกับเขาเป็นส่วนใหญ่แล้วคุณจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ของคุณได้อย่างไร ข่าวดีค่ะทุกคนนะวันนี้โลกของเราคือโลกออนไลน์ คำว่าคุณจะเป็นเหมือนคน5คนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยหรือแวดล้อมอยู่ด้วย ก็หมายรวมถึงไม่ใช่เฉพาะคนที่คุณใช้ชีวิตค่ะ แต่คือคนที่คุณเสพเขาจากทางออนไลน์หนังสือที่คุณอ่านด้วยครูโค้ชที่คุณอยู่ด้วย นั้นคุณก็กำลังซึมซับ พลังงานซึมซับรังสีแห่งจิตใจของเขา ซึมซับวิธีคิดของเขาวิธีพูดของเขาซึมซับเห็นต่างๆไลฟ์สไตล์ของเขา นั่นคุณค่ะก็กำลังใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่คุณดูคุณเสพคุณอ่านทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด ดังนั้นอภิจิตหมู่ค่ะคืออำนาจในการผสานพลัง ที่สามารถทำให้คุณบรรลุความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว คุณลองย้อนกลับมาถึงชีวิตประจำวันของคุณนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณอยู่ด้วยมากที่สุด เป็นสิ่งใด คำพูด หูของคุณตาของคุณที่คุณดูคุณได้ยินและคุณพูด มากที่สุดเป็นเกี่ยวกับเรื่องใดเป็นทัศนคติบวกหรือทัศนคติลบ ในหนังสือ Conversation with God พระเจ้าสื่อสารกับนีล โดนัลด์ วอลค่ะ ว่าวิธีการในทางเลือกของเราทุกๆคนมีด้วยกัน3วิธีทาง ทางเลือกที่1ให้ความคิดที่ไม่ได้ถูกควบคุมเป็นตัวกำหนดชีวิตของเธอ ทางเลือกที่2ให้จิตสำนึกอันสร้างสรรค์ของตัวเธอเอง เป็นสิ่งกำหนดชีวิตของเธอ ทางเลือกที่3ให้จิตสำนึกหมู่เป็นตัวกำหนดชีวิตของเธอ และพระเจ้าแนะนำว่า ถ้าเธออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีจิตสำนึกที่ต่ำกว่าตัวเธอ จะยอดเยี่ยมอย่างยิ่งถ้าเชื่อ ในตัวของเธอเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเธออยู่กับจิตสำนึกขั้นสูง จะเป็นประโยชน์ต่อเธอถ้าเธอ ทำตามเขาหรือเธอคล้อยตามไปด้วย ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนค่ะ คุณใช้ชีวิต อยู่กับสิ่งไหน คุณใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มบุคคล5คนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยมากที่สุดในแต่ละวันเป็นแบบไหน นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่า ชีวิตของคุณจะเป็นเหมือนกับเขา เกี่ยวกับทางด้านการเงินเกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิด เกี่ยวกับพฤติกรรมเกี่ยวกับนิสัยเกี่ยวกับการพูดจาเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ เกี่ยวกับอนาคตของคุณเกี่ยวกับทัศนคติของคุณ คุณจะเป็นแบบเดียวกับเขา คุณจึงสามารถ checklist ได้ณตอนนี้ ว่าคุณ มีโอกาสในอนาคตข้างหน้า เหมือนกับเขาหรือไม่แตกต่างกับเขาค่ะ สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้นจะเป็นการที่มีประโยชน์ต่อตัวคุณเองมากๆ ถ้าคุณจะมีสติ ในการรู้ตัวณปัจจุบันนี้ว่า เป้าหมายในชีวิตของคุณ คุณปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบไหน ให้คุณเช็คว่าวันนี้ หนังสือที่คุณอ่าน หนังที่คุณดู สื่อต่างๆที่คุณดู คนที่คุณอยู่ด้วย เป็นแบบไหน แล้วถ้าคุณ ปรารถนาที่จะมีชีวิตใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม คุณสามารถเลือกได้ค่ะ โดยการเลือกสิ่งที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วย ในประจำวัน เหมือนที่เฮนรี่ฟอร์ด เอดิสัน ไฟสโตน ถึงแม้เขาจะมั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จแล้ว แต่เขายังต้องใช้อภิจิตหมู่ ในการที่จะอยู่ร่วมกันปีละ1 ครั้ง แล้วเดินเข้าป่า สร้างพลังรังสีใจในการที่จะบรรลุความสำเร็จในชีวิตด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว ครูปิ๋วเลยย้อนกลับมาสังเกตสมัยเรียนค่ะ จะมีกลุ่มเพื่อนที่เรียนหนังสือเก่งมากเป็นระดับท็อป แล้วในนั้นก็จะมีเพื่อนอยู่1คน ที่เขาไม่ได้เก่งเลย แต่เขาอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เก่งมากๆและเป็นท็อปของห้อง อภิจิตหมู่ในการที่อยู่ร่วมกันค่ะ คนที่เก่งและเป็นเพื่อนรักกัน มีความสามัคคีกลมเกลียวกันมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือต้องการเรียนให้จบและสามารถสอบมหาลัยได้ เขาสามารถ สร้างอภิจิตหมู่และทำให้เพื่อนอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเก่งแค่พอผ่าน สามารถทำให้สอบเข้ามหาลัยได้ด้วยกัน นั่นคือการใช้อภิจิตหมู่โดยการสร้างความกลมเกลียวสามัคคีและใช้ความรู้สึกแห่งความรัก ในการฉุดและดึงกันขึ้นเพื่อนำไปสู่จุดหมายที่ปรารถนาที่จะให้สอบเข้ามหาลัยได้ รังสีแห่งจิตใจของคนในกลุ่ม จะส่งผ่านไปสู่อีกคนหนึ่ง ซึ่งมีการเรียนที่อ่อนกว่าคนอื่นๆแล้วรังสีจิตใจนั่นแหละค่ะแห่งความมุ่งมั่นที่จะเรียนให้ผ่านและสามารถสอบมหาลัยได้ สามารถดึงดูดให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง สอบเข้ามหาลัยได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันคือคลื่นของพลังงานค่ะ ปัญญาความรู้ ก็คือคลื่นของพลังงานที่มีอยู่เยอะมากทั่วทั้งโลกทั่วทั้งจักรวาล แต่ถ้าเราพาตัวเราเองไปอยู่กับกลุ่มคนอภิจิตที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ต้องการสร้างความสำเร็จเหมือนกัน นั่นจะสามารถทำให้เราค่ะ ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน คุณเช็คกลุ่มคนไว้ได้เลยนะคะ เช็คสิ่งที่คุณเสพในแต่ละวัน เช็คการใช้ชีวิตของคุณในแต่ละวัน แล้วคุณจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ของคุณได้ คุณจำเรื่องราว ตอนที่ 14 หมูป่าได้ไหมคะ คนไทยทุกๆคนใช้อภิจิตหมู่ ในการสวดมนต์ในการภาวนา ในการส่งพลังแรงใจ ให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับทุกคนที่ติดอยู่ในถ้ำเพื่อให้เขารอดปลอดภัยอภิจิตหมู่อันยิ่งใหญ่ทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกที่ส่งผ่านมาให้เจ้าหน้าที่ส่งมาเป็นคลื่นพลังงานส่งมาเป็นคลื่นพลังใจส่งมาเป็นความรัก ส่งมาเป็นความหวัง จนสุดท้ายสามารถหาวิธีการหาลู่ทางสามารถนำน้องๆหมูป่าทั้งหมด14คนรวมทั้งโค้ชออกมาได้อย่างมหัศจรรย์และปาฏิหาริย์ นั่นคือการใช้ปาฏิหาริย์จากการใช้อภิจิตหมู่และใช้รังสีจิตใจตั้งแต่คนสองคนขึ้นไปมารวมตัวกัน แล้วสร้างโดยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์เพียงหนึ่งเดียว ยิ่งถ้าคุณอยู่ในครอบครัวค่ะ แล้วคุณใช้อภิจิตหมู่ในครอบครัวโดยการที่นั่งล้อมวงกันแล้วก็คุยกันถึงวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตของครอบครัวของคุณ โดยที่คุณไม่ได้คิดว่าลูกยังเล็กอยู่ เขาคงไม่จำเป็นต้องมารับรู้หรอก แต่ถ้าคุณใช้อภิจิตหมู่กับครอบครัวของคุณค่ะ สื่อสารกัน วิธีการที่เราจะนำครอบครัวของเราไปสู่ชีวิตไปสู่เป้าหมายแห่งครอบครัวที่เราต้องการ จะทำให้ครอบครัวของคุณสามารถใช้อภิจิตหมู่ร่วมแรงร่วมใจและสามารถสร้างให้ครอบครัวของคุณค่ะ บรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ตามที่คุณวางไว้ได้ ครูปิ๋วเคยได้รับการแบ่งปันจากเพื่อนคนหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาไปอยู่ที่ต่างประเทศ เขาไปอยู่กับครอบครัวของโฮสต์ ครอบครัวของชาวนิวซีแลนด์ พ่อแม่ของครอบครัวนั้นค่ะ เขาจะสื่อสารกับลูกของเขาในทุกๆเรื่อง ว่าตอนนี้ พ่อเป็นยังไงแม่เป็นยังไงแล้วในครอบครัวเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้างหน้าที่พ่อคืออะไรหน้าที่แม่คืออะไรหน้าที่ลูกคืออะไร กลับกลายเป็นว่าให้ลูกของเขาค่ะ เป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ และทำให้เวลามีปัญหาต่างๆเข้ามาในครอบครัวหรือเด็กๆต้องการคำแนะนำต้องการคำชี้แนะในทุกๆเรื่องแม้เป็นเรื่องของวัยรุ่นเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาจะนำมาปรึกษากัน และทำให้ครอบครัวหลอมกันเป็นหนึ่งเดียวจากการใช้อภิจิตหมู่ของครอบครัว ที่ไม่ได้คิดว่าความต่างของอายุแต่หลอมรวมกันเพราะนั่นคือ หนึ่งเดียวกันคือครอบครัวที่ต้องการจะไปต่อเพื่อต้องการสร้างฐานของครอบครัวให้มีความสุข ที่ต้องการจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้เกิดความสุขและบรรลุวัตถุประสงค์ในครอบครัว นั่นคือการใช้อภิจิตหมู่ค่ะดังนั้นการ checklist ตัวคุณเอง ว่าอนาคตของคุณจะเป็นแบบไหนคุณก็สามารถเริ่ม checklist ได้ตั้งแต่ณตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้เลย หนังสือที่คุณอ่านข่าวที่คุณเสพหนังที่คุณดู คนที่คุณคุยด้วย เพื่อนที่อยู่ใน Facebook เพื่อนที่อยู่ในโลกออนไลน์ของคุณ นั่นคือ สิ่งที่คุณอยู่ด้วยและคุณอยู่กับอะไรมากที่สุด5อย่าง แล้วนั่นแหละค่ะจะบ่งบอกถึงอนาคตของคุณ เราทุกๆคนในโลกนี้ในยุคนี้ เป็นยุคที่โชคดีที่สุด เราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบไหน อยู่กับบุคคลแบบไหน เราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะจิ้มอะไรเราจะเสพอะไรเราอยากได้รับความรู้อะไร เราอยากได้ความกระจ่างเรื่องอะไรเราอยากเรียนครูคนไหนเราอยากเรียนกับโค้ชคนไหน ตอนนี้นะคะ ข้อมูลคลังความรู้ต่างๆมีให้คุณเยอะมาก ประสบการณ์ชีวิตของบุคคลที่ประสบความสำเร็จก็มีให้คุณได้ดูเยอะมาก นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณอยู่ด้วย คุณเลือกได้ คุณทุกคนจึงสามารถที่จะลิขิตชะตาชีวิตของคุณเองได้ทั้งหมดคนที่ประสบความสำเร็จอะ แต่ละคน ไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบไม่มีแต้มต่อทางสังคม ไม่ได้ศึกษาสูง ไม่ได้มีความรู้ที่เยอะ ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่บุคคลเหล่านั้นเขายังสามารถประสบความสำเร็จได้ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญค่ะ ที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณว่า คุณก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่สามารถบรรลุเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ นี่คือเรื่องจริงและเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ถ้าคุณมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ คุณจะรู้ว่าคุณต้องเอาชีวิตของคุณน่ะ แล้วเวลาของคุณน่ะ อยู่กับสิ่งไหนเพื่อสร้างชีวิตให้กับคุณ วันนี้หยุดมีข้ออ้างในการที่จะอ้างถึงความไม่สำเร็จในชีวิต หยุดมีข้ออ้างที่จะบอกว่าเพราะสิ่งแวดล้อมทำให้คุณไม่สำเร็จ แต่แท้จริงแล้วค่ะ โลกออนไลน์ณปัจจุบัน คุณสามารถเลือกสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ได้ทั้งหมด คุณสามารถเลือกชีวิตของคุณเองได้ทั้งหมดค่ะ หากเฮนรี่ฟอร์ด เอดิสัน ท่านนโปเลียนฮิล ในยุคสมัยของเขาที่ไม่มีการสื่อสารพัฒนา ไม่มีเทคโนโลยีอย่างยุคของเรา เขายังสามารถประสบความสำเร็จระดับโลกได้ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างเป้าหมาย สร้างแผนงานของคุณให้บรรลุได้เช่นเดียวกันค่ะ